สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมเหมือนเดิมปาล์ม3บาท5บาทที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันกับ Blues Today นะครับ ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวแบบนี้ที่เสิร์ฟให้กับคุณถึงมือทุกวันเลยนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปพูดถึงตรงนั้นครับ ขอบคุณ ผู้สนับสนุนใจดีครับ ขอบคุณทาง New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ The Power of Smart ใครสนใจรุ่นใหม่ของ Suzuki นะครับ ลองไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศ หรือว่าคลิกไปได้ที่เว็บไซต์ www.suzuki.co.th นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดานะครับ ก็ไปว่ากันถึงข่าวในวันนี้นะครับ เมื่อวานนี้นี่เชลซีมีโปรแกรมอุ่นเครื่องด้วย แต่ว่าเล่นแบบปิดครับ เจอกับเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ถล่มไปขาดลอยเลย 5-1 นะครับ ซึ่งก่อนเกมจะเริ่มเนี่ยไซมอนจอห์นสันบอกว่าเป็นเรื่องดีที่สุดสำหรับเชลซีครับระหว่างเบรกฟุตบอลโลก คือพวกเขาเนี่ยได้นักเตะตัวหลักบางส่วนกลับมาจากอาการบาดเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นริสเจมโฟฟาน่าชูวูเอเมกาโดยคาดว่าจะพร้อมสำหรับเกมหลังพักเบรกกับบอร์นมัธนะครับ ซึ่งพอไซมอนจอห์นสันโพสต์ไปเนี่ยปั๊บนะฮะในเกมอุ่นเครื่องเนี่ยเวสลีย์โฟฟาน่าก็มีอาการบาดเจ็บเลยเดี๋ยวไม่ว่ากันนะฮะขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ครับเชลซีเนี่ยที่ถล่มเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป 5-1 เนี่ยเป็นเกมกระชับมิตรแบบปิดนะครับซึ่งทั้ง2ทีมใช้นักเตะที่กลับมาจากทีมชาติ แล้วก็นักเตะระดับเยาวชนครับโดยที่ 5-1 เนี่ยเป็นไคฮาวเวสที่ทำแฮตทริกได้ในเกมนี้นะครับ ขณะที่ไซมอนฟิลิปครับให้เหตุผลว่าทำไมเมสันเมาส์ไม่ได้ลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องกับเบรนท์ฟอร์ดเนื่องจากเมสันเมาส์เนี่ยมีอาการตึงที่น่องเล็กน้อยนะครับก็ถือว่าพักไปเลยนะฮะสำหรับเมสันเมาส์เพราะเดี๋ยวกลับมานี่ก็คงได้เล่นกันแบบเต็มๆเลยนะครับขณะเดียวกันครับ เราพูดถึงเวสลีย์โฟฟาน่าเนี่ยไซมอนฟิลิปก็รายงานว่าโฟฟาน่าโชคร้ายครับที่ได้รับบาดเจ็บในเกมกระชับมิตรแบบปิดกับเบรนท์ฟอร์ดซึ่งตอนนี้ยังไม่ทราบว่ารุนแรงแค่ไหนครับแต่เจ้าตัวดูอารมณ์เสียเมื่อตอนถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามนะครับซึ่งฝั่งของ The Athletic เนี่ยรายงานเพิ่มเติมครับบอกว่าเวสลีย์โฟฟาน่า ได้รับบาดเจ็บอีกครั้งนะครับซึ่งคาดว่าจะเป็นที่บริเวณเข่าภายหลังจากเดินกระโผลกกระเพลกออกจากสนามระหว่างการลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องกับเบรนท์ฟอร์ด ซึ่งตอนนี้เชลซีเนี่ยต้องทำการประเมินอาการบาดเจ็บของทางโฟฟาน่าและก็คาดว่าศุกร์นี้ครับพอตเตอร์จะกล่าวถึงประเด็นในการให้สัมภาษณ์สื่อก่อนเกมกับบอร์นมัธนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูครับว่าโฟฟาน่าจะเจ็บพักนานขนาดไหนนะครับ ขณะที่เลียมทูมี่ครับแสดงความเห็นว่าเวสลีย์โฟฟาน่าเนี่ยโชคร้ายเหลือเกินครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย โฟฟาน่ามีสัญญากับเชลซีถึง7ปีทำให้มูลค่าของตัวเขาเองกับสโมสรในระยะยาวเนี่ยยังปลอดภัยแล้วก็ชัดเจนนะครับเช่นเดียวกับกรณีของอามาโดโบรยานะครับก็หลายคนกังวลว่าเฮ้ยโบรยาโฟฟาน่านี่ เจ็บเยอะขนาดนี้นี่อาจจะโดนโละโดนปล่อยหรือเปล่าค่าตัวจะลดหรือเปล่าก็นี่เป็นคำอธิบายจากเลียมทูมี่นะครับส่วนข่าวอื่นที่น่าสนใจครับฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับบอกว่าเชลซีเนี่ยไม่ได้แข่งขันกับอาร์เซนอลในการคว้าตัวยูริเทเลมันส์มาร่วมทีมแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วน่าจะเป็นฝั่งของทาง อาร์เซนอลทีมเดียวแหละครับที่น่าจะเป็นเต็งที่จะได้ยูริเทเลมันส์ไปนะครับขณะเดียวกันเมื่อวานนี้จอร์จินโญ่ครับก็ให้สัมภาษณ์กับทาง Sky Sport ครับแกบอกว่าเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับเชลซีหรือไม่เนี่ยเขาตอบว่าเป็นเรื่องปกติที่จะคุยกันเรื่องนี้นะครับแต่ตะเกียคุณบอกผมว่า คำถามสุดท้ายจบไปแล้วฉะนั้นก็สวัสดีครับลาก่อนแล้วก็จอร์จินโญ่ลุกเดินออกจากการให้สัมภาษณ์ออกไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจอร์จินโญ่เลี่ยงที่จะไม่ตอบนะครับขณะที่ Talk Sport ครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยใกล้จะเอาชนะนิวคาสเซิลแล้วก็หลายๆทีมใน Premier League ในการคว้าตัวอังเดรซานโตสครับนักเตะดาวรุ่งจากวัสโกดากามาโดยนักเตะเองเนี่ยก็ยินดีจะย้ายมาร่วมทีมเช่นกันครับหลังจากทำผลงานในระดับซีเนียร์ได้อย่างน่าประทับใจในฤดูกาลแรกนะครับ ขณะที่เดอะไทมส์ครับก็รายงานว่าเชลซีเนี่ยเป็นเต็งเหนือลิเวอร์พูลแมนซิตี้นิวคาสเซิลในการคว้าตัวเจ้าหนูอังเดรซานโตสกองกลางจากวัสโกดากามามาร่วมทีมนะครับ ส่วนฝั่งของอิตาลีครับ มีรายงานจากกาเซต้าเดโลสปอร์ตครับบอกว่าการไล่ล่าตัวอิสมาเอลเบนาเซอร์ในเดือนมกราคมนี้กลายเป็นเรื่องยากสำหรับเชลซีครับแม้นักเตะกำลังจะหมดสัญญาหลังจากจบฤดูกาลเนื่องจากล่าสุดเอซีมิลานเนี่ยทำท่าว่าเหมือนจะ ต่อสัญญาฉบับใหม่แล้วก็พูดคุยกับเอเย่นได้แล้วนะครับโดยจะเพิ่มค่าเหนื่อยให้ตามที่นักเตะเรียกร้องนะครับก็ดูแล้วอิสมาเอลเบนาเซอร์นี่น่าจะพลาดนะครับขณะที่เดลี่มิลเลอร์ครับฟังหูไว้หูเหมือนเดิมสื่อนี้มีความกังวลว่าลูก้าโมดริชเนี่ยอาจมีอิทธิพลในการทำให้ยอสโก กวาดิโอเนี่ยเลือกซบเรอัลมาดริดมากกว่าจะย้ายไปร่วมทีมเชลซีนะครับ ส่วนฝั่งของ Sky Sport เนี่ยบอกว่ายอสโก กวาดิโอเนี่ยน่าจะอยู่กับไลป์ซิกต่อจนไปซีซั่นหน้าครับซึ่งนักเตะจะมีค่าฉีกสัญญาที่ประมาณ96ล้านปอนด์ในปี 2024 นะครับ ขณะที่ 90 Minutes ครับก็อันนี้ก็ฟังหูไว้หูครับมีรายงานว่าเชลซีเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีมที่พร้อมแย่งตัววิกเตอร์โรเก้ครับนักเตะแนวรุกวัย 17 ปีของแอตเลติโกพาราเนเซ่ท่ามกลางความสนใจจากหลายๆทีมในยุโรปนะครับส่วนฝั่งของ CBS Sport ครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยมองลีกฝรั่งเศสเป็นพื้นที่สำคัญในการเสริมทัพและจะขยายโมเดลเครือข่ายสโมสรมีโอกาสที่พวกเขาจะเข้าไปซื้อหรือลงทุนในสโมสรในฝรั่งเศสเพิ่มเติมพวกเขากำลังพิจารณาความเป็นไปได้อยู่นะครับ แล้วก็มีข่าวดีจากตุรกีครับมีทีมอย่างอาดาน่าเดเมียสปอร์ครับต้องการดึงตัวติเวบากาโยโก ซึ่งพร้อมจะย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้นะครับก็น่าจะขายออกแล้วนะสำหรับทางบากาโยโก้นะครับที่เหลือก็มีใครนึกถึงโรมันอับราโมวิชเสี่ยหมีกันบ้างครับสื่อเดลี่มิลเลอร์รายงานว่าโรมันอับราโมวิชเนี่ยวางแผนจะย้ายไปอยู่อิสตันบูลที่ตุรกีเป็นการถาวรและเชื่อกันว่าเขาจะลงทุนซื้อสโมสรในลีกตุรกีด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอดูครับว่าโรมันอับราโมวิชเนี่ยจะเทคโอเวอร์สำเร็จหรือเปล่านะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยข่าวของสเปอร์ครับเตรียมเพิ่มค่าจ้างให้อีกปีละ1ล้านปอนด์ครับจากสัญญาฉบับเดิมเพื่อรั้งตัวอันโตนิโอคอนเต้ไว้กับทีมต่อแต่เจ้าตัวยังขอพิจารณาสิ่งต่างๆก่อนที่จะตัดสินใจนะครับก็เดี๋ยวรอดูครับคอนเต้นี่ อิตาลีโอเคมันโชทำต่ออยู่แล้วเพราะว่า ต่อสัญญากันไปแล้วนะครับส่วนคอนเต้เนี่ยสงสัยคงจะรอดูทิศทางอนาคตว่าจะ work หรือเปล่านะครับอย่าลืมว่ายูเวนตุสเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่คิดว่าคงไม่น่ากลับครับคอนเต้ดูแล้วกลับไปก็น่าจะไปเรียกว่ารับภาระซะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นน่าจะอยู่กับสเปอร์ต่อนะครับนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ